ก็สวัสดีด้วยนะครับ อยู่กับผมในช่อง RiverHub นะครับ ผมสกายโรแลนด์ครับ ก็จะมารีวิวสคริปต์ Anime Dimension นะครับ ตอนนี้เป็นสคริปต์ที่ยังไม่เสร็จสมบูรณ์นะครับ จะมารีวิวให้ดูคร่าวๆก่อนแล้วกัน อ่า เปิดมาหน้าแรกนะครับ เป็นหน้า main นะครับ ก็ normal mode ก็คือเอาไว้ใช้กับทุกด่านได้เลยนะครับ แต่จะเป็นการตีทีละตัวนะครับ God mode ก็คือเราสามารถตีได้ แต่ว่าไม่สามารถใช้ skill พวกนี้ได้นะครับ จะใช้ได้แค่ อี อาร์ ส่วน Blink นี่ เอ่อ ตอนนี้กำลังแก้นะครับ แนะนำให้ใช้ Full Play กับ อ่า Full Play กับ Normal ไปก่อนนะครับ อื่นๆอย่าเพิ่งใช้ โอเค Dash No Cooldown นะครับ ก็เป็นการ Dash เร็วมากๆ แบบว่าพุ่งทีจะทะลุมิติ Limit Time นี่เอาไว้กำหนดพอแบบตอนลงดันแล้วทีนี้แบบ เออ แม่งเกิดบั๊กมอนแบบ ไปหายตัวอยู่ไหนไม่รู้ ไอ้ Limit Time นี่ช่วย ทำให้เรา hop ออกมานะครับ นะ ส่วน Auto Sell นะครับ Auto Sell ก็จะคือเอาไว้ขายการ์ดง่อยๆนะครับ อ่ะ Ignore ก็คือการมองข้ามนะครับ สมมติเราเปิด Ignore Mythic ไปปั๊บ เอ่อ มันก็จะไม่ขายการ์ด Mythic ครับ อ่ะ เดี๋ยวผมโชว์ให้ดูแล้วกัน นี่ครับ ขายให้เรา auto เลย แบบเราไม่ต้องมานั่งขายเองครับ ปล่อย เอ เอฟ เค ข้ามคืนได้ อ่า นี่ ตามนี้เลยนะครับ มันจะไม่ขายมั่วนะ auto upgrade การ์ดนะครับ ก็คือการ์ดพวกนี้ใช่ไหม มันจะไม่ได้อัปเกรดอยู่แล้ว แต่เราห้ามไปกดคลิกไว้ที่การ์ดที่เราจะอัปเกรดนะ อ่ะ สมมุติผมเปิด auto upgrade การ์ด equip ก็คือ มันก็จะอัพให้ auto นะครับ คือการ์ดที่เราใส่อยู่ มันก็จะอัพเอง นะครับ อ่า นี่ตะกี้นะครับ นะ มันอัพให้ auto เลย อ่า แล้วต่อไปก็เป็น webhook นะครับ webhook notify นี่ มันเอาไว้ตอนจบดันครับ อ่า เดี๋ยวผมจะใช้ดูนะครับ อันนี้เป็นสคริปต์เสียตังค์นะครับ ซื้อได้ในราคา ร้อยห้าสิบ ได้หลายเกมนะครับ เดี๋ยวคลิปสอนซื้อสำหรับคนไทยเดี๋ยวจะมานะครับ อ่า ใช่ ตอนนี้ก็ เอ่อ หาซื้อกันเองไปก่อนนะ Auto Join Boss Rush Free Entry หรือ Entry วะ Entry อะไรถูกแล้ว อ่ะ ก็คือ Boss Rush อ่ะ มันจะมีให้ลงฟรีทุกๆ หกชั่วโมงมั้งนะ มันจะมีให้ลงฟรีนะครับ ไออันเนี้ยก็คือเอาไว้จอยตอนลงฟรีนะครับ มันจะลงฟรีอย่างเดียวนะ มันจะไม่ลงแบบให้เราเสียตั๋ว ไอ Auto Join when raid open ก็คือมันจะเข้า raid ตอนที่ raid เปิดนะครับ อ่ะ ต่อไป Auto Create Room ตามเลเวลก็คือมันจะสร้าง room สร้างห้องนะครับ อ่า เดี๋ยวเปิดให้ดู ไม่สร้างห้องนะครับ ตาม เอ้า เออมันต้องเปิดสตาร์ทไปด้วยนี่วะโอเค ผมไม่เอาแล้วกันผมจะไม่มารีวิวฟังก์ชันพวกนี้ Stop Retry when card max ก็คือสมมติใช่ไหมการ์ดเต็มอะ แล้วเราเปิด retry ในดันอยู่อะมันก็จะหยุดแล้วออกมาหน้านี้แล้วก็จะกลับเข้าไปนะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะมารีวิวฟังก์ชันของ Full Play กับ เอ่อ Infinite แล้วก็ Time Challenge แล้วกัน อ่ะ เดี๋ยว Setting ค่อยมารีวิวคลิปหน้าแล้วกัน เพราะว่าฟังก์ชันมันยังไม่เสร็จสมบูรณ์นะครับ อ่ะ ตอนนี้ผมเปิดหมดเลยนะ skill มันอาจจะง่อยๆหน่อยนะครับ เพราะว่ามัน ค่อนข้าง ไม่ เอ่อ ยังไม่สมบูรณ์นะครับ แต่ก็ใช้ได้ เดี๋ยวผมจะสร้างห้องดันเนื้อกากแล้วกัน เพื่อที่จะได้ เอ่อ พอรู้ว่ามันหลักการทำงาน เดี๋ยวผมจะสร้างห้อง เอ่อ ประมาณด่านที่ อันนี้แล้วกัน อ่ะ จะใช้โปรสร้างห้องได้แหละ เอ่อ เป็นกระกรูนเท้า เลือกระดับ เรื่อง hardcore เนาะ เดี๋ยวแม่งตายห่า ก็ เอ่อ โปรมันเป็นการเล่นของบอทนะครับ เราอย่าคาดหวังอะไรมากเลยครับ ว่าแบบ มันจะเล่นประสิทธิภาพได้เท่าคน เพราะว่า เออ มันก็แค่โปรอะเนาะ ถ้าเหนือกว่าคนก็คือมันต้องเป็นเกมที่ เออค่อนข้าง การโปรกาก อ่ะ แต่อันนี้ก็ ค่อนข้างมี แต่ก็ไม่ได้มีมากอะไรขนาดนั้น อ่ะ ผมจะใช้โหมด Full Play ให้ดูนะครับว่ามันเป็นยังไง ก็สมมติโหมด Full Play ใช่ไหม อันนี้ผมอธิบายก่อนนะ มันจะทำการรวมมอนแล้วค่อย skill ทีเดียวนะ อ่ะ เดี๋ยวดูนะครับ อ่ะ ประมาณนี้ครับ มันก็จะ skill ทีเดียว อ่า ถ้าเป็นพวกแบบ มอนที่เดินตามเรานะครับ แต่ถ้าเป็นพวกมอนตีไกลๆนี่ มันจะมีแค่บางจุดนะครับ ที่เซตไว้ว่าตีได้ครับ อ่า นี่คือมอนมันจะมารวมตรงนี้ใช่ไหมมันก็จะตีรวมตรงนี้หมดเลย อ่า ประมาณนี้ครับ ก็อันนี้ก็คือ full play นะครับ แต่ว่า มันค่อนข้างไม่ support เรื่อง hardcore mode ครับ เพราะว่ามันก็เป็นเวอร์ชัน beta อยู่เนาะ อ่านี้ครับ มันจะประมาณนี้นะครับ แล้วมันก็จะลงไปตี ใช่ อ่ะ ก็ขึ้นอยู่กับ stat player นะครับ อันนี้คือผม เวลค่อนข้างที่จะเยอะแล้วครับ บางที skill มันก็อองๆเงี้ยครับ อ่า ถ้าสมมติถึง wave บอสบางครั้งนะครับ มันจะข้ามให้เรา auto คือแบบ <laughs> ชูบอสแม่งตายโง่ๆเลย แต่บางครั้งนะ แบบสำหรับคนที่ตีนานๆหน่อย มันจะเห็น อ่า นี่มันจะหายไปอย่างงี้เลยนะครับ ถ้าเทียบกับเล่นจริงก็เล่นจริง น่าจะส่งผลดีกว่านะครับ แต่ว่า สำหรับคนที่อยากปลดไว้ก็ได้ครับ อ่า นี่ตามบัญชา โอเค เอ่อ full play เดี๋ยวผมจะโชว์คร่าวๆแค่นี้แล้วกัน เพราะว่าเดี๋ยวคลิปมานานเกิน เดี๋ยวตัดไป Infinite นะครับผม โอเค ต่อไปเดี๋ยวจะมารีวิวของ Infinite แล้วกัน อ่ะ ของ Infinite Mode นี่ก็จะเป็นแบบ เอ่อ รอมันมาทีเดียวแล้วก็ค่อยตีนะครับ แค่ทำ challenge คล้ายๆกันเลยเดี๋ยวผม preview ให้ดูแล้วกันคร่าวๆนะ อ่ะ จะไม่เอาเยอะมาก เพราะว่า ค่อนข้างจำกัดเวลาอยู่ อ่ะ โอเค ถ้าเข้าดันมาแล้วนะครับ ก็ให้เราปรับไปที่ Infinite Mode นะ แล้วเราก็เปิดเลย มันก็จะมาอย่างงี้ใช่ไหม อ่ะ มันก็จะรอสักพักหนึ่ง มันมาครบปั๊บ ลงไป skill แล้วก็ขึ้นมาเหมือนเดิม ประมาณนี้นะครับ ก็ คือถ้าเวลประมาณผมเนี่ย กับใช้ตัวเนี้ย แล้วก็การ์ดดีๆหน่อยอ่ะ จะไปได้ประมาณ เจ็ดสิบ กว่าๆนะ ถ้าไม่เจอบอส ถ้าไม่เจอบอส เชี่ย ก็คือไปได้ไกลอยู่นะครับ แต่ถ้าเจอบอสเชี่ยก็อีกเรื่องหนึ่ง อ่ะ มันก็ประมาณนี้ครับ การลง Infinite อ่ะ นี่นะครับ เดี๋ยวผมจะมาโชว์ฟังก์ชัน webhook ให้ดูนะครับ อ่า เมื่อเรากรอกไปแล้วใช่ไหม เราเดี๋ยวผมตายก่อนนะ ให้มันขึ้นหน้า มันจะ ต่อเมื่อเว็บจบอย่างเดียวนะครับ อ่ะ มันจะแจ้งเตือนต่อเมื่อเว็บจบ อ่า นี่ครับ เตรียมดูนะ อ่า นี่ มันจะส่งมาให้ประมาณนี้นะครับ มันจะโชว์ว่า enemy เออ เราฆ่าไปกี่ตัว เวลเราเท่าไหร่ แล้วก็ เอ็กซ์ พี ที่เราใช้แล้วก็ต้องการ อ่า การ์ดเรามีเท่าไหร่จากคราวนี้ ประมาณนี้นะครับของ RiverHub นะครับ โปร Anime Dimension สำหรับเปจนะครับ ในราคา หนึ่งร้อยห้าสิบ ได้เกม All Star Tower Defense King Legacy จี พี โอ แล้วก็ Anime Dimension แล้วก็ยังมีกล่องสุ่มให้ท่านไปลุ้นกันอีก อ่า ก็สำหรับวันนี้ก็คงมีเพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe คลิปด้วยนะครับ <laughs> เหี้ยอะไรเนี่ย ครับ ไปละ